สวัสดีครับแม่ๆครับผมสวัสดี กับวันนี้ก็วัน อาทิตย์อีกวันนะครับ ผมวันนี้ก็มาเยี่ยมน้องมิ้นนะครับ ผมได้นำกล้วย จากคุณแม่พรหมณีนะครับ ผมมาให้กับน้องมิ้น ได้ทานนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ต้องขอบคุณคุณแม่ลวิการด้วยนะครับ เมื่อคืนก็ คุณแม่ก็ได้ โอนคะแนนมาให้พ่อควานซื้ออ้อยมาให้น้องมิ้นนะครับ ผม นี่น้องมิ้นมาแล้วครับ อันนี้น้องหมิวมาครับมาเยี่ยม น้องมิ้นอ่ะเอากล้วยให้น้องมิ้นกินหน่อยเร็ว เอาให้กินจากถุงหนึ่งก่อนพอเป็นพิธี เดี๋ยวกล้วยเอามาให้กิน กินนะครับ อยู่บนรถก็มีนะครับ คุณแม่ก็มาเยี่ยมน้องมิ้นนะครับ วันนี้ก็ คง ครูฝึกคงเกี่ยวข้าวนะครับ นี่ตรงนี้ ก็เลย ยังไม่เห็นครูฝึกเลยนี่ครูฝึกไปไหนเนาะวันนี้เนาะครับ สวัสดีจ้าหน่อยสวัสดีจ้าแม่หน่อยเร็วสวัสดีจ้าสวยก่อนสวยหน่อยสวัสดีจ้าก่อน จะให้ปอดเนี่ย จะให้ยัดปากด้วย ชอบเล่นดินนะครับน้องมิ้นนี่ ชอบเล่นดินมากเลยนะครับผม เอากินอีกไหม สถานที่ก็กว้างขวางนะครับ คุณแม่ ต้นไม้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ ผม นี่ถ้าสมมุติว่า พายุ หรือฝนตกนะครับ น้องมิ้นก็คงจะได้พักลงนอนตรงนี้ก่อนนะครับ ผม ก็ถือว่ามาเข้าโรงเรียนตรงนี้ก็เป็นป่าไม้ร่มรื่นดีนะครับ ต้องขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ที่เมตตาน้องมิ้นนะครับ คุณแม่เมตตา ซื้อผลไม้เป็นกล้วย เป็นสับปะรดเป็นมันแก้วตะเภาให้กับน้องมิ้นตอนที่น้องมิ้นได้เข้าโรงเรียนนะครับ ต้องขอบคุณคุณแม่ลวิการก็ได้ซื้ออ้อยให้กับน้องมิ้นนะครับ ผม ท่านก็ใจดีใจบุญนะครับ สำหรับกล้วยนะครับ ผมก็เป็นของคุณแม่พรหมณีนะครับ วันนี้ท่านก็เมตตา
สวยแล้ว
ให้กับน้องมิ้นนะครับ ผม
สวยหน่อย สวยหน่อย
นี่พ่อควานก็จะให้กินไปก่อนหวีสองหวีนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเอาเก็บเอาไว้ให้ทางโรงเรียนเอาไว้ฝึกนะครับ เอาไว้ฝึกไว้สอนน้องมิ้นนะครับ คุณแม่ เวลาน้องทำตามเขาก็จะให้น้องทานกล้วยนะครับ เอาไว้เป็นรางวัลให้กับน้องนะครับผมส่วนขนมน้องมิ้นนะครับ ผมวันนี้พ่อควานก็ลืมเอามานะครับ ขนมน้องมิ้น ขนมแท่งจากคุณแม่เที่ยงนะครับ วันนี้คิดว่าจะเอามาแต่ลืมนะครับ คุณแม่มาเที่ยวก่อนก็เอามาให้น้องมิ้นได้ทานแล้ว แต่วันนี้ลืม ก็คงจะเป็นวันมะรืนนี้นะครับ ผมพ่อควานก็จะมาเยี่ยมน้องมิ้นนี่ วันเว้นวันนะครับ มาทุกวันไม่ได้เลยคุณแม่ ค่าน้ำมันรถแพงนะครับ น้ำมันแพงก็เลยต้องมาเว้นวันเว้นวันมาดูน้องมาให้กำลังใจน้องมิ้น
ย่างไปตบดากกินหยังไทยไปนี่ครับ
จัดโจดจดเลยจดเลยดูนี่ครับ ผมดูตาน้องครับ ก็มาอยู่นี้นะครับ ผมนะเอากล้วยลงมาอีกเพื่อนนี่เจ้า
ตานะเบิ่งตา
ก็หญ้าก็ให้ทานอย่างเยอะเลยนะครับ ทางโรงเรียนก็ตัดหญ้าตัดอะไรให้กับน้องมิ้นได้ทานเยอะเลยนะครับ ผมมาอยู่นี้ก็ไม่อดไม่อยากนะครับ คุณแม่หญ้าของทางโรงเรียนนี่ นู่นครับ เป็นป่ากว้างๆเยอะเลยนะครับ ผม ให้น้องได้ทานได้กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ ผม
เล็บหลังคือแตก
ขึ้นรถเด้วังขึ้นรถมันเป็นหยังดอกขึ้นรถปั๊บมันเล็บแตกเลยมั้ยเนาะต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่อีกครั้งนะครับกราบขอบคุณคุณแม่กราบขอบพระคุณคุณแม่ทุก ๆ ท่านนะครับ ที่เมตตาน้องมิ้น อันนี้พ่อควานก็ได้มาเยี่ยมน้องมิ้นแล้วนะครับ ผมก็ให้กับแม่ๆได้มาดูนะครับ ผมลงสถานที่และสถานที่โรงเรียนที่จะสอนน้องมิ้นนะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ เป็นร่มรื่นมากนะครับ พ่อควานก็เลยมาเลือกสถานที่ตรงนี้ เพราะว่า น้องจะได้อยู่กับต้นไม้ตอนกลางวันเวลาแดดร้อนๆนะครับ ผมก็จะอาศัยต้นไม้แล้วเวลาคัน น้องก็จะถูต้นไม้อย่างนี้นะครับ ดูเวลาน้องคันก็จะถูต้นไม้อย่างนี้นะครับ มีแต่รอยน้องถูนะครับนี่ ก็จะถูอย่างนี้ก็ถือว่าพ่อควานเลือกมาอยู่ตรงนี้ให้กับน้องมิ้น เดี๋ยวก็คงอีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานก็คงจะได้พาน้องกลับบ้านนะครับ เพราะว่าถ้าฝึกเสร็จ แต่ตอนนี้ก็วันนี้ก็คงจะไม่ได้ฝึกนะครับ เพราะว่าทางโรงเรียนก็เกี่ยวข้าวนู่นนะครับ เห็นตรงหน้ารถเขียวๆนะครับ ก็เป็นข้าวของทางโรงเรียนนะครับ ทางอาจารย์ก็คงจะตากข้าวตากอะไรก่อนนะครับ คุณแม่ ก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ ผมขอบพระคุณคุณแม่เที่ยงนะครับ ผมที่เมตตาน้องมิ้นขอบพระคุณคุณแม่ลวิการนะครับ ผมขอบพระคุณคุณแม่พรหมณีนะครับ ผมและกราบขอบพระคุณคุณแม่สุนีกราบขอบพระคุณคุณแม่รัตนพรกราบขอบพระคุณคุณแม่ทุก ๆ ท่านนะครับ ที่เมตตาน้องมิ้นกราบขอบพระคุณคุณแม่ที่ทุก ๆ ท่านที่พ่อควานไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ วันนี้พ่อควานก็ขอจบไลฟ์นะครับ ผมสวัสดีจ้าก่อนเร็วจ้าก่อนเร็วสวัสดีจ้าแม่หน่อยเร็วเร็วสวัสดีจ้าก่อนเร็วจ้าก่อนเร็วจ้าน้อยไหนโอ้ยไม่ทำเลยเนาะน้องมินนี่ขี้โกงจริงๆเลย